แซ่บไฟลุก แจมชรัฐฐาอวดหุ่นเซ็กซี่ผิวขาวจั๊วะในชุดว่ายน้ำตัวจิ๋ว ทำเอาอินสตาแกรมแทบแตกเลยก็ว่าได้สำหรับนักร้องสาวแจมชรัฐฐาหรือแจมเนโกจัมเพราะเวลาไปเที่ยวพักผ่อนทะเลทีไรก็มักจะมีภาพความเซ็กซี่ในชุดว่ายน้ำมาทำให้หนุ่มๆใจละลายอยู่เสมอ อย่างล่าสุดเมื่อเจ้าตัวออกมาอวดหุ่นแซ่บด้วยชุดว่ายน้ำทูพีซสีน้ำเงินสดใส โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โชว์หุ่นพร้อมเพรียว หน้าท้องแบนราบ เรียวขายาว เผยผิวขาวเนียนสวยออร่ากระจายเป็นอย่างมาก พร้อมนั่งโพสท่าสวยๆริมหาดทรายขาว ทั้งสวยน่ารักแฝงด้วยความเซ็กซี่นิดๆ เห็นแล้วใจละลายสะกดทุกสายตา เรียกยอดไลค์จากแฟนๆได้อย่างรัวๆ งานนี้บอกเลยว่าจัดจ้านทุกช็อตแม้นานๆทีสาวแจมจะมาโชว์ของดีให้แฟนคลับหายคิดถึง แต่ดีกรีความแซ่บร้อนประหลอดแตกก็ไม่ได้ลดลงเลยจริงๆ ไม่เชื่อก็ตามมาส่องกันเลยดีกว่าค่ะ